สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผม หลังจากที่เราได้ทำการเผาเมื่อวานนี้นะครับเนาะสำหรับเตาขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จากเป็นถังสองร้อยลิตรจะเพิ่มขึ้นมาประมาณห้าหกร้อยลิตรนะครับเนาะ เราทำการเผาในระยะเวลาสี่ชั่วโมงครับผมอีกสิบนาทีสี่ชั่วโมงคายแก๊สนะครับ แล้วก็คายแก๊สประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ บัดนี้เราก็ผ่านมาประมาณ อ่าขวบเก่านะครับ แบบว่ามื้อนี้สี่โมงนะครับ ที่เราจุดติดแล้วก็มื้อนี้สี่โมงเรามาเปิดนะครับเนาะผมก็ได้เปิดแล้วล่ะผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่ครับผมผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สำหรับทางนี้ฟืนบ่พอเลยครับเด้อฟืนบ่พอเพราะว่า เผาทดสอบดูหลายจนบ่มีฟืนจะเผานะครับเนาะ นี่ทางนี้เนี่ยคือเขาเขาเลี้ยง ผมจะเลี้ยงประมาณไตเหล็กนะครับ นี่ประมาณไตเหล็กมันก็จะลดลงประมาณคืบหนึ่งนะครับ ลดลงประมาณคืบ ครึ่งคืบหรือว่าคืบหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ครับ อ่าผมเลี้ยงอยู่ใต้เหล็ก ส่วนฝั่งนี้ฟืนบ่พอนะครับเนาะแล้วอันนี้ก็คือเลี้ยงไล่ตั้งนะครับเด้อ เพราะว่าเลี้ยงไล่นอนแล้วบัดนี้ มันบ่อยากตัดไม้ดูนะครับเนาะสิพามาเบิ่งไกลๆครับผม โอ้โหแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านนะครับผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดอ่ะ เป็นถ่านทั้งหมดเลยครับผมก็คือรอบนี้นี่เป็นถ่านทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยงามครับสวยงาม อันนี้เห็นสีเป็นด่างๆบ่แม่นไม้นะครับนี่ ไม้แดงนะครับ ผมไม้แดงเนี่ยถ่านไม้แดงครับ เป็นมดนะครับเนาะเป็นมด ซุ่มใหญ่ๆนี่ก็ ผ่านนะครับ พูดอ่ะ เพื่อผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว สวยงามครับสวยงาม เผาไม้ขนาดใหญ่ได้ครับผม เผาไม้ขนาดสี่นิ้วห้านิ้วได้เตานี้ คายแก๊สหนึ่งชั่วโมงเพราะว่ามันเป็นไม้ที่แบบว่า บ่เป็นไม้เนื้อแข็งจะเป็นไม้สะค้ามหรือว่าไม้อาล้างเนี่ยประมาณนี้ครับผม อ่าจะ นี่ครับตอนนี้อันนี้ผมตั้งตั้งตั้งเลยได้ ได้เด้ครับนี่ ผมสาวเดียวฮอดล่างเลยได้ครับ ผมบ่ได้เป็นซอยน้อยๆแต่ว่าคันเป็นซอยลายขวางก็จะได้หลายกว่านี้นะครับเนาะ นี่ก็สวยงามแล้วครับผม นี่เคาะเคาะให้เบิ่งจักหน่อยเนี่ย ผ่านหมดครับผมผ่านผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือ เตาของเฮานี่ผ่านแล้ว แต่ว่าวิธีการทำนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันต้องสมส่วนกันนะครับเด้อถ้าเฮาจะไปผิดไปเพี้ยนหลายหลายมันก็บ่เป็นถ่านในเฮานะครับ การคายแก๊สหรือว่าการจุดเตามันจะติดยากนะครับเฮาก็ต้องมีสัดส่วนความสูงความกว้างอีหยังนะครับเฮาต้องคำนวณกันจักหน่อย ว่าถ่านของเฮานี่ก็เห็นชัดเจนเลยว่ามัน เป็นถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ นี่ครับ สวยงามแล้วสวยงามแล้ว เผาก็ก็คุ้มค่าครับผมคุ้มค่าแบบว่าอีกสิบนาทีก็ อีกสิบนาทีก็ครบสี่สี่ชั่วโมงที่เราทำการเผานะครับ ระยะเวลา แล้วก็ติดแก๊สประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เรื่องคายแก๊สนี่ขึ้นอยู่กับชนิดไม้แบบว่า ไม้ที่มัน เนื้อแข็งไม้ที่มันเนื้ออ่อนนะครับเนาะส่วนไม้เนื้อแข็งก็สิคายแก๊สโดนนะครับ ผม ส่วนเตาของเรานี่อย่างหนาเลยครับนี่ อย่างหนาตึกใช้ได้ยาวนานครับผมยาวนานส่วนทองเราก็ยาวนานครับผม ส่วนวิธีการทำวิธีการเฮ็ดเดี๋ยวผมก็มาสอนนะครับ ทุกละทุกข้อ อ่าเฮ็ดแบบละเอียดเลยครับสอนสอนแบบละเอียดเลย ครับผมโอ้เดี๋ยวจะเบิ่งภาพเบิ่งรอบๆจักหน่อยครับผม ภาพเบิ่งรอบๆจักหน่อย นี่ครับเตา อันนี้ก็เป็นเตาขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณห้ากระสอบถึงหกกระสอบนะครับคันเลี้ยงดีๆได้อยู่ครับหกกระสอบ หลายท่านก็ว่าเอ๊ะทำนี่มันบ่ฮอดหกกระสอบหรอกมันมันจะเปรียบเปรียบเทียบกับเตาดินนะครับ ว่าเตาดินทำนี่บ่ฮอดหกกระสอบ มันก็สิเป็นบ่ได้นะครับ เพราะว่า อัตราส่วนข้างในนะครับ ของเราสามารถใส่ได้หมดนะครับ ส่วนเป็นเตาดินนี่เราเหลียวเบิ่งใหญ่ๆแต่ว่ามันก็โอบหนานะครับ โอบสิบยี่สิบสามสิบเซนก็แล้วแต่พี่น้องสิโอบนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเราได้เต็มๆเลยนะครับ เหล็กของเราก็ได้เต็มๆเลย หรือว่าท่านใดอยากสนใจตัวทดลองนะครับเนาะ ก็จะมีตัวแบบสองร้อยลิตรแบบนี้ครับผม สองร้อยลิตรกับเผาดีครับผมเผาดี นี่ การจะเอาแบบครัวเรือนนะครับ หรือว่าเผาเป็นธุรกิจเล็กๆก็ให้เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถูกสั่งจองไปแล้วครับผมสั่งจองไปแล้ว เอ่อนัดหมายกับส่งมื้อนี้นะครับ ผมลืมนะครับ ผมผมลืมเป็นวันพ่อนะครับ ไปรษณีย์บ่เปิดนะครับเนาะจะจัดส่งให้มื้ออื่นก็คือสี่ใบนี้จัดส่งให้มื้ออื่นนะครับ ผม อ่า เป็นยังไงครับ ผม พามารับชมแล้วก็ได้เห็นผลงานของเฮาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวต่อไปเฮาก็จะมาอัปเดตข้อมูลดีๆ แล้วก็ ข่าวสาร สิ่งที่ มีประโยชน์นะครับเนาะแล้วก็วิธีการทำนะครับลืมบ่ได้ก็คือวิธีการทำก็จะมาเผยแพร่ให้พี่ให้น้องได้รับชม พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าถืกอกถืกใจก็สามารถคอมเมนต์มาทักทายกันได้ครับผม นี่เป็นถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ก็คือมันจะบ่มีขี้เถ้านะครับผมถ่านตรงนี้ขี้บ่มีขี้เถ้าเลย อันที่เห็นมือดำๆบ่ครับก็ดำบ่หลายดำอันนึงก็คือจับด้ามค้อนนะครับเนาะด้ามค้อนมีน้ำมันเครื่องนะครับผม แต่ว่าถ่านชุมนี้ก็กลายเป็นถ่านไบโอชานะครับผม นี่ไม้เนื้อแข็งมันก็เคาะยากแน่นบ่ครับ ครับ แข็งตึก รอบแรกเขาใส่ไม้น้อยๆนะครับไม้น้อยๆทำนิ้วโป้งมือนิ้วก้อยนะครับผม แต่ว่าที่นี่มันเป็นไม้ผุคือเขาเอามันมันสองสามปีแล้วนะครับเขามาเผาแก๊สบ่หลายนะครับผมแก๊สบ่หลายแล้วก็คือปัญหาก็คือยางไหม้นะครับน้ำน้ำยางไหม้ไหลลงไปหาไม้ เฮ็ดให้ไม้ท่อนนั้นที่ถืกยางไหม้นี่ บ่เป็นถ่านนะครับเนาะบัดนี้รอบนี้เขาก็เลยมาเฮ็ดใหม่ก็คือ เอาตะแกรงมาห้องนะครับผมเพื่อจะให้น้ำยางไหม้ของเขานี่ไหลลงไปหยดถือก้นถังแล้วทำการต้มแล้วก็ไหม้ไปนะครับผม วิธีนี้ก็เฮ็ดให้ ถ่านของเฮา เป็นถ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ มื้อนี้ผมก็จะบ่เทหรอกครับเพราะว่ามันค่ำนะครับ ว่ามันค่ำ เดี๋ยวผมจะมาเทแล้วก็จะถ่ายรูปให้พี่น้องได้รับชมอีกเทื่อนึงแต่ว่านี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับครับผมเนี่ย ครับนี่ เป็นก้อนก็คือ อ่าบางท่านเพิ่นจะตัดนี่ประมาณส่ำนี้ครับคอรอเคแลแบบนี้ก็คือพอดีก้อนรถ บัดนี้ตัดสั้นๆใส่เลื่อยวงเดือนหรือว่าวิเครื่องตัดนะครับตัดสั้นๆคอรอเคแลคันเฮาเลี้ยงเต็มนี่นี่ประมาณหกกระสอบนี่บ่พลาดครับผม บ่พลาดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้นะครับเนาะ แต่คลิปต่อไป ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปต่อไปเขาก็จะมาแนะนำคลิปวิดีโอดีๆสาระดีๆให้พี่น้องได้เรียนรู้รับชมนำกันเรื่อยๆครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้ส่ำนี้ครับ
มีหาหกดอกก็ได้เบิด
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม สบายดีสวัสดีครับ